เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมืออ้อนี้นะคะ มันคือผลค่ะ เป็นผลของไม้ป่าชนิดหนึ่งที่ให้ดอกหอม ดอกมีสีเหลือง เขาเรียกว่าดอกคำมอกหลวงหรือผ่าด้ามนะคะ เป็นต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เกิดอยู่ในป่า เป็นป่าส่วนตัวนะคะ เป็นป่าของเอ่อครอบครัวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นคำมอกหลวงนะคะ อยู่ในสวนนี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็นี่คือเจ้าของนะคะ คือน้องต้นน้ำค่ะ <laughs> สวนสวนนี้เขาเรียกว่า สวนสวนป่าต้นน้ำนะคะ เพื่อนๆมีต้นคำมอกหลวงเกิดอยู่นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของคำมอกหลวง ต้นกล้าคำมอกหลวง ติดต่อเข้ามาที่อ้อได้เลยดอกของมันจะสวยหอม กลิ่นนี่หอมสุดยอดเลยค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อังสรา ศูนย์เก้า กับไม้หายากผ่าด้ามคำมอกหลวง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ